หลวงปู่ศุข เกสโรเกิดพุทธศักราช พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในวัยหนุ่มท่านเคยได้แต่งงานกับหญิงสาวจนมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน เมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบทเพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดาณปัทสีมาวัดโพทองล่าง จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระอธิการเชยจันทสิริ เจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์และท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นี้ หลวงปู่ศุขท่านได้อยู่ปรนนิบัติอาจารย์ซึ่งเป็นพระที่เคร่งครัดในด้านวิปัสสนาจึงได้ศึกษาพระธรรมวินัยและเรียนวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนเวทมนต์คาถา ต่อมาท่านได้กราบลาพระอุปัชฌาย์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสามงามปทุมวันเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมเพิ่มเติมและย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงครามบางลำพูนะที่นี่ท่านได้พบกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรได้ศึกษาวิชาต่างๆร่วมกันท่านทั้งสองจึงมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ท่านได้ธุดงค์เข้าเขตชัยนาทมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ท่านได้มีศิษย์เอกเป็นถึงเชื้อพระวงศ์คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จนหมด พบกันใหม่กับไทยเมืองพุทธสนับสนุนโดยอัศวิน
จนเครียดเลย
เอาอะไรสดชื่นสดชื่นหน่อยไหมพ่อ
เครื่องดื่มสมุนไพรตาอัศวิน มีสมุนไพรสี่ชนิด พริกไทยดำ ขมิ้นชัน ถั่งเช่า กระชายดำ ร่างกายสดชื่น ทำอะไรนะ ดีไปหมดละเครื่องดื่มสมุนไพรตาอัศวิน